Mission completed.
ว้าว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 ปาร์ตี้ปาร์ตี้ และนี่คือ 23 ศิลปินครับจาก BRIQ Entertainment โอ้ เดือดเดือดเลยฮะ ท้ายที่สุดแล้วทั้ง 23 คนนี้จะกลายเป็น 6 unit นะครับ ก็รอติดตามกันต่อไป แต่ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ 23 คนหน่อยเร็ว เอาแหละเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันสักนิดหนึ่ง T-POP เพราะนั้นอยากจะให้น้องๆนะครับ แนะนำตัวทีละคนสยามสแควร์เดี๋ยวน้องๆเขาแนะนำตัวแล้วส่งเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ เริ่มจากคนแรกใกล้ๆกับพี่คิวก่อนเลย คนแรกชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับกัสบริกครับ
เออดีมากดีมาก
สวัสดีครับ Barbell BRIQ ครับ
สวัสดีครับ Tada BRIQ ครับผม
สวัสดีครับ Prom BRIQ ครับ
สวัสดีค่ะ Cake BRIQ ค่ะ
โว้ แนะนำแบบธรรมดาก็ไม่ได้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ Pleng BRIQ ค่ะ
เดี๋ยวเราเห็นเพื่อนเราแล้วเราจะยอมเหรอครับ คือพี่ว่ามันจะน้อยไม่ได้แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ Pleng BRIQ ค่ะ
เอาแล้วแหละเดือดร้อนคนต่อไปแล้วแหละยาวแล้วแหละผู้หญิง
โยโย่สวัสดีค่ะ Baitoey BRIQ ค่ะ
เอาแล้วคิดกันเลยนะที่เหลือคิดกันเลยนะ
สวัสดีค่ะ Aim BRIQ ค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ Diana BRIQ ค่ะ
เอาละเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว นางสาวไทยมากหนู
สวัสดีค่ะ Tulip BRIQ ค่ะ
นึกถึงโค้ชเชเลยนะครับท่าเมื่อกี้
ค่ะก็ Supreme BRIQ ค่ะ งานยากมาก
งานยากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ Ninkkit BRIQ ค่ะ
โอ้ น้อยแต่มาก เปลี่ยนไมค์ก่อนนะลูกเปลี่ยนไมค์ก่อนนะลูก เอาใหม่ครับ
Hi guys, it's Minimix from BRIQ. What is good? สวัสดีค่ะ Diana BRIQ ค่ะ
รบกวนผู้ชาย4คนตอนท้ายด้วยนะครับอย่าน้อยนะครับพี่คิวขอเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Sita BRIQ ค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ Angie BRIQ ค่ะ Oh my god ยังไงล่ะคะทีนี้ สวัสดีค่ะ Gracy BRIQ ค่ะ
ยังไงกันล่ะทีนี้ <laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Fourwheel BRIQ ค่ะ
โอ้โห full turn
ก็ตาเราแล้วอะเนาะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
Neuanaow BRIQ ค่ะ
เอาแล้วแหละ4คนสุดท้ายพี่ขอนะอย่าน้อยนะ
ผมว่ามาแบบน้อยๆดีกว่าครับ สวัสดีครับ Thankhun BRIQ ครับ
โอ้ มาน้อยแต่เสียงเยอะ
Yo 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 what's up สวัสดีครับ from BRIQ yeah
เป็นการแนะนำชื่อที่มี skill มากครับผม
อ่ะแป๊บนึง 3 2 1
โอ้โห คัดตัวเองด้วย
สวัสดีครับ Yoshi BRIQ นะครับ
เอาสิเอากับเขาสิ
Yo
คนสุดท้ายฮะ
ครับ
คาดหวังมาก
3 2 1 5 6 7 8 ครับ สวัสดีครับก่อ BRIQ ครับ
และนี่คือ 23 ศิลปินนะครับภายใต้สังกัด BRIQ Entertainment นะครับเอาแหละเรามาทำความรู้จักน้องๆกันดีกว่ารวมไปถึงตัวค่ายด้วยคำถามแรกขอถามน้องฟรองก์ก่อนละกันฟรองก์ครับเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่า BRIQ Entertainment นะครับเป็นค่ายเพลงแบบไหนครับ
BRIQ Entertainment นะครับเป็นค่ายเพลง T-POP ค่ายใหม่ในเครือ RS Music ครับต้องบอกเลยนะครับว่าค่าย BRIQ ของเรานะครับเป็นพื้นที่รวมคนรุ่นใหม่ครับที่มีความสามารถมีความแตกต่างทางด้านเนี่ยทุกคนมารวมกันทุกวันเนี่ยแบบว่าทุกคนแตกต่างกันมากเลยแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เรารักเหมือนกันคือในเสียงเพลงนี่เองครับพื้นที่เนี่ยครับฟองอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกแล้วก็
ครับ
enjoy ไปกับพวกเราครับผม
ส่วนจะเป็น unit ไหนต้องรอติดตามนะครับ พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฟรองก์จะไปอยู่ใน กับใครบ้าง อยากรู้ต้องรอติดตามครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คำถามต่อไปครับ Tulip นะฮะกับน้องพร้อมนะครับ ตอบหน่อยดีกว่าว่าคำว่า BRIQ เนี่ย BRIQ เนี่ยนะครับมันมาจากอะไรแล้วก็มีที่มายังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับ BRIQ นะคะก็มาจากลูกรูบิกนี่แหละค่ะที่เราเล่นๆกัน แต่ละด้านนะคะก็จะมีหลากหลายสีแล้วก็เป็นหลากหลายสีที่ชัดเจนค่ะ ยิ่งบิดก็ยิ่งสนุกใช่ไหมคะก็เหมือนกับพวกเราแต่ละวงเนี่ยแหละค่ะ ที่ถ้าได้ทำความรู้จักรับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้น่าติดตามแน่นอนเหมือนกับ DNA ของค่ายเราค่ะ
โอ้
ที่บอกว่า Unleash the Unexpected ค่ะ
ครับผม
ตอบไม่เหลือให้เพื่อนตอบเลยนะครับ <laughs> มีอะไรเสริมไหมครับ
ดีกว่าครับ นอกจากนี้นะครับคำว่ารูบิกของเราเนี่ยก็ประกอบขึ้นจาก brick ก้อนเล็กๆหลายๆก้อนครับผม
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็เหมือนกับพวกเราที่มีความแตกต่างมีความหลากหลายครับพอมาอยู่รวมกันก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ความสนุกให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอบิดบิดไปก็จะเจอสีที่เหมือนกันออกมาเป็น
ใช่
unit ของเรา
ใช่ครับ
มันคือความแตกต่างที่ลงตัว
ใช่ครับผม
นะครับยิ่งบิดยิ่งสนุกยิ่งติดตามก็ยิ่งมัน นะครับคำถามต่อไปครับโฟวิวบ้างดีกว่าครับโฟวิวเมื่อกี้
ค่ะ
โฟวิว
ได้ยินไหม
ครับผม โฟวิวตอนตอบจะมีท่าอะไรไหมครับ
เออ ว่ามาเลยค่ะ
เอาซะพี่คิวถามไม่ถูกเลยนะครับโฟวิวอยากให้โฟวิวเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าโฟวิวแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาเป็นศิลปินภายใต้สังกัดของ BRIQ Entertainment ได้อย่างไรครับ
ค่ะคำถามนี้ก็พวกเราทั้ง 23 คนนะคะก็จะมีที่มาต่างกันอย่างโฟอะค่ะ ก็จะมาจากการ casting ของพี่ทีมงานผ่าน TikTok ค่ะ
ครับโอ้
ใช่ TikTok
ฮะ
ประมาณตอนนี้ก็เป็น trainee ประมาณเกิน 1 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีพี่ๆบางส่วนก็เป็น
ครับ
trainee มาพร้อมๆกันด้วย แล้วก็จะมีอีกบางส่วนที่ผ่านการออดิชั่นเมื่อต้นปี 2023 นี้ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็น trainee แล้วนะครับเราเป็น artist แล้วนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะคำถามต่อไปเขาบอกว่าน้อง Tada นี่เล่าได้ดีที่สุดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าเพลงเปิดดิเนี่ยนะครับหรือว่าดีเดย์เนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยเพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผมสำหรับเพลง D-Day ของเราเนี่ยก่อนที่จะเล่าเรื่องเนาะเราก็อยากจะมาฝากเพลงกับทุกคนนิดนึงนะครับ สามารถรับฟังได้ผ่านทางทุก streaming platform นะครับ แล้วก็รับชมมิวสิกวิดีโอของพวกเราได้ทาง YouTube ของ RS Music นะครับ แล้วก็นอกจากที่จะมาฝากเพลงเนี่ย ผมอยากจะ ฝากกำลังใจกับทุกคนแล้วกัน เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเปิดดีเนี่ยเราทำมาเป็นเพลงที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับ ออกมาทำสิ่งที่ตัวเองฝันนะครับ กล้าทำในสิ่งที่เรายังกลัวนะครับ มันมีท่อนหนึ่งในเพลงเนี่ยผมชอบมากๆเลยครับ มันร้องว่าความจริงกับความฝันครับ ใกล้กันแค่กลั้นใจ เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ครับ เชื่อว่าทุกๆคนมีความฝันครับ อยากให้ทุกๆคนเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำครับ อยากจะบอกว่า อย่ากลัวความล้มเหลวครับ จงกลัวโอกาสที่คุณจะเสียไป ถ้าคุณไม่ได้ทำดีกว่า ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับ ฝากเพลง BRIQ D-Day ของพวกเราด้วยครับ
โอ้โห ความรู้สึกของพี่คิวเหมือนพี่คิวกำลังมาฟัง head coach ยังไงไม่รู้ในการใช้ชีวิต ขอบคุณมากๆแต่สิ่งที่น้องพูดเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ความฝันมันไม่ควรอยู่แค่ในความฝันนะครับ เราควรตื่นขึ้นมาแล้วลงมือทำฝันนั้นจะได้เป็นจริงไม่งั้นเอาแต่นอนฝันวันนี้ก็จะไม่ได้กลายเป็นศิลปินนะฮะอ่ะต่อไปครับน้องมินนี่ครับ น้องมินนี่เอโย <laughs> อยากให้น้องมินนี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ เรื่องของแนวเพลงเพลงนี้เปิดดี แล้วก็ได้ยินมาว่ามินนี่เองก็มีส่วนร่วมในการแต่งท่อนแรปด้วย มันยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็แนวเพลงของเปิดดีนะคะ หรือว่าชื่อว่า D-Day เป็นเพลงที่เป็นแนวแบบว่า electro แบบ electronic dance something like pop and hip hop together ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ vibe ของมันก็คือเราอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกัน dance ไปด้วยกันค่ะแต่ว่าก็ดูไปเราก็น่าจะเต้นกันเยอะแล้วนะ
ใช่ เออ เพลงเดือดเลยแหละ ควรจะ dance เลยแหละ แล้วท่อนแรปของเราเราแต่งท่อนไหนครับ
ท่อนแรปหนูแต่งท่อนภาษาอังกฤษค่ะ มันมีตรง break dance แล้วก็มีตอนท้ายด้วยค่ะ
สักหน่อยไหมล่ะ อยากฟังหรือเปล่า
Yo, let's go!
Never turning back, I got the check read the math, so many laps we're gonna make until we see you at the top top.
โอ้ หนูหายใจทางไหนครับลูก ใช้ช่องไหนในการหายใจ
หายใจทางหูค่ะ
เอาอย่า ไม่ธรรมดายังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเก่งมากเก่งมาก
หนูขอพูดขอบคุณพี่สองนะคะโปรดิวเซอร์ของเราค่ะ แล้วก็พี่ก๊อฟโพสคาร์ดนะคะ คนที่เป็นคนแต่ง lyrics ของเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ นอกจากนี้choreograph ของเรานะครับ พี่ทรายดีแมเนียกด้วยครับ
หนู อย่าลืมขอบคุณเฮียฮอด้วยนะลูกนะเฮียฮอ
ขอบคุณค่ะ
หนูจะไปใครพี่คิวไม่รู้แต่หนูอย่าลืมเฮียฮอของพี่นะ พี่ฝากไว้ด้วย <laughs> นะอันนั้นสำคัญมาก เอาต่อไปนะฮะ Thankhun Thankhun เล่าให้ เออ Thankhun พี่คิวรู้สึกว่าตรงนี้มันมีรังมดตะนอยยังไงไม่รู้อ่ะพอเรียก Thankhun ปุ๊บเสียงมา Thankhun เอ้ย Thankhun เล่าให้พี่คิวแล้วก็เพื่อนๆฟังหน่อยว่า MV เปิดดิเนี่ยมันเป็นยังไงเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงครับ
ได้ครับ ก็ก่อนจะพูดถึง MV ผมทุกคนก็น่าจะได้ดูมิวสิกวิดีโอไปแล้วเนาะขอถามทุกคนหน่อยครับว่ามิวสิกวิดีโอดีไหมครับ
ถ้าดีแล้วอย่าลืมกลับบ้านไปเปิดดีเปิดดีนะ
ใช่ใช่อยากกลับไปเปิดดีเปิดดี มาเข้าสู่มิวสิกวิดีโอของเราดีกว่า
ครับผม
มา ก็ MV ของพวกเรานะครับจะเป็นแนวไซไฟครับผมที่มีพวกเราทั้ง 23 คนเนี้ยอยู่ในโลกครับอยู่ในโลกโลกหนึ่งที่พวกเราโดนควบคุมครับด้วยอำนาจที่เกี่ยวกับความกลัวครับผม
ใช่พี่เห็นเดินตามกันอ่ะ
ใช่
เดินตาม
อันนั้นมันแบบคือทุกคนน่าจะเห็นมือยักษ์ๆใช่ไหมครับที่แบบมันจะมา
ครับ
ทำอะไรสักอย่างกับเราใช่แล้วมือนั่นแหละครับมันคือแบบหมายถึงความกลัวครับผม ทุกคนน่าจะดูเห็นพี่สุดหล่อป่ะครับพี่โยชิเขาเป็นตัวเอกเลยครับที่แบบตื่นรู้ก่อนทุกคน แล้วเขาก็พยายามที่จะแบบบอกเพื่อนว่าแบบเฮ้ยทุกคนเราโดนควบคุมอยู่นะให้แบบ ตื่นได้แล้วเราจะไปทำลายมือนั่นกัน
ครับ
ใช่พวกเราก็เลยเป็นคนกลุ่มแรกครับที่แบบต้องการที่จะหลุดออกจากกรอบนั้นครับผมเหมือนกับเนื้อหาของเพลงเลยครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัวครับผมแล้วก็ทำตามเป้าหมายของตัวเองครับ
ใช่ออกมาปลดปล่อยกันดีกว่า
ใช่ ใช่
ถ้าใครสงสัยย้ำนะครับ กลับไปดูได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยเปิดดีให้เข้าไปดูกันหลายๆรอบจะได้เข้าใจนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับผมนะ ฝากด้วยนะ เปิดดีเปิดดีนะเกรซี่ครับ ขอให้เกรซี่เป็นตัวแทนนะครับในการฝากนะฮะติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็นเพลงเปิดตัวนะเปิดดิแล้วก็รวมไปถึงค่ายนะครับ BRIQ Entertainment และรวมไปถึงในอนาคต unit ย่อยที่พวกเรากำลัง ทำกันอยู่ครับ
ได้เลยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงแรกของพวกเราทั้ง 23 คนหรือว่า BRIQ Family นะคะ ฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะประทับใจแล้วก็ เปิดดีเปิดดีเยอะๆเลยนะคะ And สามารถฟังสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะดู MV เพลงเปิดดีของเราหรือว่า D-Day นะคะ สามารถดูได้ทาง YouTube RS Music Thailand นะคะ ยังไม่จบค่ะ And <laughs> มีทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราทุกคนนะคะ ได้ทาง BRIQ Official แล้วก็ตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไปจะมีผลงานของพวกเราทั้ง 23 คน อีกเยอะแยะให้ทุกคนได้ติดตามอย่างมากมายเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบและติดตามกันนะคะ ฝากด้วยค่ะ
คือปี 2024 นั่นหมายความว่าอีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะมีผลงานปล่อยออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเร็วมากๆยังไงฝากติดตามด้วยขอบคุณนะครับน้องเอซี่ครับต่อมาครับฟองและเค้กครับเป็นตัวแทนละกันฝากหน่อยว่าถ้าเกิดเราอยากจะอัปเดตข่าวสารทั้งหมดนอกจากที่เมื่อกี้เกซี่ได้พูดไปนะเราต้องติดตามช่องทางไหนแล้วก็รวมไปถึงโซเชียลมีเดียของพวกเราทั้ง 23 คนครับ
ครับก็สามารถติดตามพวกเรานะครับ BRIQ Family นะครับได้ที่ BRIQ Official นะครับ Search คำว่า BRIQ ครับ BRIQ ครับสามารถติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ พวกเราอยากจะขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะขอให้ผู้ชมนะคะ ไม่ว่าทางออฟไลน์หรือออนไลน์ ช่วยติด #BRIQ_opening ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะ BRIQ_DDay ด้วย 2 อันเลยแล้วกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับใช่ครับ ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับและนี่คือการเปิดตัวครับค่ายเพลงน้องใหม่ในวงการ T-POP ครับ BRIQ Entertainment และ 23 ศิลปิน เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะวันนี้ทั้ง 23 คนได้เดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับน้องๆมองไปตรงกลางเลยลูกมองไปตรงกลางเลยอ้าววิดีโอนะ bye bye ได้ โอเค และลำดับต่อไปครับอย่างที่บอกฮะวันนี้เราได้รับเกียรติครับกับผู้ที่สร้างตำนานวงการ T-POP ของประเทศไทยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท RS จำกัดมหาชนเฮียฮอครับให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้ครับขอเสียงปรบมือได้กับเฮียฮอหน่อยแล้ว นะครับเฮียฮอมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับให้กับตัวแทนนะครับและเดี๋ยวก็ถ่ายรูปกับเฮียด้วยนะครับ และอย่าลืมคนแรกที่ต้องขอบคุณเฮียฮอของพี่นะครับน้องๆ <laughs> นะฮะโอ้นี่วงการ T-POP ของประเทศไทย เขย่าและสั่นสะเทือนเพราะผู้ชายคนนี้เลยนะครับ